Almera สีเทาหลังคาดำหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
จั่วหัวกันไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่า รถรุ่นหลังคาดำของ Almera แต่ละรุ่นนั้นนะครับ ใช้เวลารอรถกันพอสมควร มี ลูกค้าหรือว่าผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็อยากจะเห็นนะครับเวอร์ชั่นหลังคาดำเป็นยังไงบ้างนะครับ เราเห็นสีขาวตอนเปิดตัวไปแล้วนะครับ ก็ ถือว่าเราได้เห็นตามสื่อนะครับทั่วๆไปเลยนะครับ แต่ว่าเวอร์ชั่นที่เป็นสีเทาแล้วหลังคาดำเนี่ยนะครับ หน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเราได้เห็นกันยังไม่เยอะนะครับ คันนี้เป็นรถเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าในวันนี้นะครับ เราก็ได้ทำการตกแต่งเล็กน้อยนะครับ ด้วยการนำล้อแม็กนะครับมาทำเป็น two-tone แบบนี้นะครับ เป็นล้อเดิม พร้อมกับใส่ชุดแต่ง S-Sporty นะครับที่ กำลังดีนะครับ เป็นชิ้นที่ไม่ใหญ่นะครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แซมอยู่ด้านล่างนะครับ พร้อมกับมีสีส้มนะครับ เป็นคลิปอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็จะเข้ากับตัวรถที่ รูปทรงค่อนข้างสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ จุดต่อมาเลยครับ เรามาดูกันนะครับเวอร์ชันหลังคาดำเนาะอย่างที่เรารู้กันนะครับ หลังคาเป็นสีดำและ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำเหมือนกับหลังคาเลยนะครับ นี่ก็เป็นสเกิร์ตนะครับที่เราแต่งเข้าไปชุด S-Sporty นะครับจะเป็นคลิปสีส้มนะครับให้อารมณ์สปอร์ต เป็นชุดที่ราคากำลังดีนะครับ เป็นราคาที่ประหยัดนะครับ แต่ว่าออกมาแล้วก็สวยไม่แพ้รุ่นที่ราคาเลยนะครับถือว่า เป็นอีกแนวการแต่งนะครับ หลายๆ ครั้งที่เราเห็นชุดแต่งลำกาบ้างอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาดู ในส่วนของชุด S-Sporty กันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดที่สวยงามลงตัวกับรถมากๆนะครับ ยิ่งได้ หลังคาสีดำแบบนี้ก็ถือว่า เข้าเหลือเกินนะครับ เอาละสำหรับวันนี้ขอคลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวมีสวยมากันอีกนะครับก็เอาไอเดียนี้ไปตกแต่งของท่านได้นะครับ สนใจออกรถหรือว่าอยากทดลองขับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรตามคลิปตรงนี้ครับ